Loving and fighting, accusing and denying. I can't imagine a world with you gone.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมพืชพระซอมบี้ อยู่ในด่านบอสพอดีนะครับมาอัดในด่านบอสประมาณตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่ง นะครับ ตีหนึ่งครึ่งประมาณนี้นะครับโอเคครับไปกันเลยครับทุกคน let's go เราจะมาดูกันนะครับว่าบอสด่านนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ จะโหดหรือแบบ จะเป็นอย่างที่เขาว่า จะโหดหรือจะไก่มาดูกันนะครับ โอเค มันประกอบกันเรียบร้อยแล้ว ยิ่งกว่าหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์อีก สู้กันไม่ตุยสักทีนะฮะตอน แต่ด่านที่แล้วแล้ว ก็วางไปแล้วนะคุณ แล้วก็วางป้องกันไปก่อนนะครับ พัดไปก่อนเลย โอเคแล้วก็ได้ใบมาแล้วครับใบหนึ่ง โอเคแล้วก็แยกกันไปนะฮะ เราก็มาดูกันนะครับว่าตานี้ก็จะเป็นอย่างที่ ด่านเดิมที่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าด่านที่แล้วก็ตายมาหลายรอบนะเล่นแบบโอ้โห 20-30 นาทียังไม่ผ่านเลย ก็ตานี้มาดูกันนะครับ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับเสียงรบกวนนิดหน่อยโอ้ข้างบนลืมดูเลยนะ โอเคด้านบนโดนนะ ฉีดเข้าหน้าบอสพอดีเลยยึดเค วางได้พอดีเลยละ โอ้บอสมันยิงมา แต่ไปก่อนเลย เรียงกันเลย แล้วก็วางไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวไม่ได้วาง โอเคเลือดบอสก็ลดหวบๆเลยนะฮะตอนนี้หวบๆก็เลือดบอสจะถึงหลอดนึงแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็แจกแต่ซูเปอร์แมนนะเราต้องขุดออกต้นนึงนะ โอเคก็โอ้โห อะไรกันนักหนาเนี่ยตรงนี้ โอ้ไม่ได้นะ โอ้บอสเจอหนักเลย โอ้โห หมดไม่รู้จะไปไหนนะโดดลงโดดขึ้น โอเคแล้วก็วางไปเลยนะ ยิงเข้าหน้าโอ้หลอดที่2ผ่านไปแล้วนะโอ้โห โหเราแบบโจมตีอย่างหนักเลยตอนนี้ ปั่นภาคมวยนะครับตอนนี้ก็ พูดดังไม่ค่อยได้นะแต่ก็ใช้เสียงได้นะครับ มันเอาต้นไม้เราออก แล้วก็จัดไปเดิมไปหนึ่งที ใช้ เรียบร้อยนะเรียบร้อยไหมใช้ เรียบร้อยนะโอ้โหอย่างไว ไวอย่างว่องเลยนะ โอเคเราได้กุญแจนะฮะน่าจะไปด่านที่แม่มดนะ ว่ามันมีหมวกแม่มด โอเคเราเก็บ quest มาได้หลาย quest เลยนะ แต่ตังเรานี่แบบใช้อัพแบบ ตัวแบบพืชเราแบบ หายไปหมดเลยเพราะเราอัพ จนเหลือ530นะฮะตอนนี้ ก็มันก็ว่าไปเริ่มนะเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ด่านจนกว่ามันจะแบบ จนถึง นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้เหลืออีกประมาณ4ด่านแล้วก็จะถึงด่านนี้นะครับผมด่านสุดท้าย เอ็นเกมนะครับ โอเค ก็มาถึงด่านเวทมนต์นะด่านเวทมนต์น่าจะด่านแต่กลางคืนนะครับผมโอเคน่าจะเล่นประมาณอีก3ด่านนะไปกันต่อเลยทุกคนไม่รอช้า เรามาดูกันว่าเราจะได้พืชอะไรนะครับ คุยกัน โอเคไปกันต่อเลยเรารู้แล้วนะ โอเคเลือกตัวกันนะครับเลือกแบบไวๆเลยนะ เราก็ยังไม่ได้โหมดกลางคืนนะ ก็นี่ โอเคไปกันเลย let's go ทุกคน แล้วก็พืชมา2ตัวนะฮะพืชทานตะวันมา2ตัว โอเคเราก็จะเพิ่มความเร้าใจนิดนึงนะเพื่อแบบเร่งสปีดไปนิดนึง ไปเลย มาแล้วนะทุกคนเอาวางผิดแล้วโอ้โห สวยงาม โอเคโตขึ้นแล้วนะฮะ โอเคโตนี่โดนเหยียบ โอเคแช่แข็งไปก่อนเลยนะ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์ โอเค ก็เติบโตขึ้นแล้วนะครับทุกคน โอเควางแถวเดียวน่าจะพออยู่นะฮะ โอ้มาอีก2แถวนะ แล้วก็ตอนนี้ก็มี100ดาวนะเดี๋ยว รออีกนิดนึงโอเคมาแล้วนะ แช่แข็งไปก่อนเลย อันนี้ข้างบน โดนไปก่อนหนึ่งที มาไปกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวมันเข้ามา โดนโถมหนักเยอะเลยนะตอนนี้ ข้างบนก็มา โอเคต้นใหญ่แล้ว บน เรียบร้อย โอเค ตัวล่างก็น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะไม่มีปัญหา โอเคล่างบนโดน ด้านบน ก็ต้องรอแป๊บนึงนะ ยิงก่อนดียิงตรงหน้าก่อนดี ใจเย็นใจเย็น โหมันอยู่หน้าแล้วไม่ไหวแล้ว โอเค โห โหมันมาเยอะเลยนะตอนนี้ก็ โอเคเอาข้างหลังก่อนเลยเอาทับ เขาทำไมมันไหม้ไปแล้ว เขาไหม้เหลือแต่เท่าฐานไปแล้วโอ้ข้างบนแตกแล้วนะ โอเคเราก็จะซ้ายไปเลย2แถวไฟฟ้าช็อต ว่ามันเก็บเป็นหลายช่องได้นะว่ามันช็อตกัน โอเคโอ้ย มาเลยนะ ข้างล่างโดน สวยยังรอดอยู่นะ โอเคแล้วก็เก็บได้แล้วนะ ก็ใส่เกาะไปก่อนเลย โอเคก็น่าจะไหวอยู่นะ ตอนนี้ก็จะ3แถวแล้วนะครับ ก็3แถวไปแล้วตอนนี้ <laughs> ก็เข้ามาไม่ได้นะตอนนี้ ก็4แถวไปเลย เอาให้แบบช็อตจนไข่สั่นไปเลยโอเค โอเคนะฮะธงที่1มาแล้วนะครับ ซอมบี้ <laughs> แบบโอ้โห หมวกหลุดเลยนะช็อตที เรียบร้อยนะ เราไม่ค่อยได้ใช้นะ ใช้ปุ๊บเปลี่ยนเกาะเลยไม่สวยงามนะ โอเค ในตัวแรกมานะครับทุกคน โอเคทำ quest เสร็จเรียบร้อยนะ quest ด่านก็ขึ้นนะโอเคไปกันต่อนะครับทุกคน โอเคด่านที่2มา แล้วก็อยากเลือกตัวนะ ก็จะเอาประมาณนี้นะครับ เลือกก่อนนะเดี๋ยว มัน โอเคสุดแล้วนะโอเคไปกันต่อเลย มาเพื่อความรวดเร็ว มีตังค์อยู่600 โอเค ตัวนี้ก็น่าจะหายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่ามัน ถ้าเราเคยดูก็มันจะหายนะ หายตัว แล้วก็วางไปก่อนเลย โจมตีไปก่อนเลย ให้เขากินเลยนะว่า เดี๋ยวมันก็หายตัว โจมตีไปก่อนเลย โอเคก็ประมาณนี้นะ เอาแถวเดียวก็พอนะ แถวนี้มา โอเค นี่มา ช็อตก่อน ไฟฟ้า เอานี่มา นะ โอเค น่าจะไวอยู่นะครับ ด้านบนหาย โอเค แถว2หายไปแล้ว ได้ผักมา1ใบ โอเค งอกขึ้นมาแล้วนะ พืชเรา ก็รอไปก่อนนะ รอไปก่อนเลย โอ้ ข้างบนหมวก ข้างบนหมวกเหล็ก ไหวไหมเนี่ย โอเค ข้างล่างก็ไม่โดนเท่าไหร่นะ แต่ข้างบน โอเค ข้างบนตุยไปแล้วหนึ่ง โอเค ข้างบนจะหายนะฮะ ก็ช็อตไปเลย ช็อต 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 โอเค โอ้ ข้างกลาง แถวที่4มา เรียบร้อย เจอพี่ บิ๊กเบิ้มเฮา โอเค ตรงแถว4โดนนะ แถว3ก็โดน โอเค หมวกเขาหลุดแล้วนะ ก็เต็ม steam ไปเลยนะ น่าจะเหมือนเดิมนะ แถวเหมือนเดิม โอเค โห แถวนี้มาเยอะ ปล่อยไปเลยสายฟ้าแสนโวลต์ โอเค เรียบร้อยได้หมดนะ หลุมศพไม่เหลือแม้แต่หลุมเดียว โอเค ได้ตัวนี้มานะ 0 บาท แต่ถ้าอยู่ในเกมของพืชพัฒนาซอมบี้ของ part ต้นๆของต้นฉบับของมัน จะเสียนะฮะ เสียมัน 50 ดาวมั้ง ผมจำไม่ได้แล้วนะครับทุกคน โอเค เลือกตัว ก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยเราลืมมีดาวแล้วโอเค ก็ มาเลยนะครับไปเลย let's go เร่งความเร็วไปด้วย ยิงไปก่อนเลย เร่งเร็วด้วยนะตัวนี้ โอเค มาจัดการหลุมศพไปก่อนเลย ก็แยกๆกันไปนะแยกๆกันไปเลย ก็รอไปก่อนนะ โอเคเรียบร้อยได้ละ ไฟฟ้ามาเลยตัวหนึ่ง โห มาละไว้ก่อนเลย กันไว้ เอาบนก็โดน บนมีหมวกด้วยมาไปก่อนเลย แช่แข็งไว้ด้วย โอ้มาแล้ว มันปลูกหลุมศพขึ้นอีกนะฮะตอนนี้ โอเค ข้างล่างโดน โอเคกันไว้เรียบร้อยแล้ว ข้างบนโดน โอเคข้างบนรอด โหหมวกถัง มาเยอะ ก็มาดีครับก็มาดีครับก็ไม่ได้กลัวนะฮะ ตอนนี้ก็ ไปกันต่อเลยยาวๆเราจะไม่ลดสปีดนะ เพื่อแบบ ความเร้าใจและรวดเร็ว โอเคก็จะถึงโซนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ก็ โห โบนัสเราโดนกินแบบ เยอะมากๆเลย ก็ด่านบอสของด่าน หุ่นยนต์ ก็สู้ไวอยู่นะฮะแต่แบบไม่อึดเท่าไหร่นะฮะตอนที่เราสู้ ก็นึกว่าจะอึดกว่านี้นะครับ ก็สรุปก็ผิดหวังนะฮะไม่อึดเลย โอเคช็อตไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างบน ข้างบนโดนนะ จัดไปก่อนเลยหนึ่งแผ่น จัดไปเลยก่อนเลยโดนกินแล้วสวยทันนะฮะ โอเคก็ จบแล้วนะครับ โอเค ก็ด่านที่4ต่อไปก็จะเป็นด่านที่4เนี่ย ก็ใกล้จะถึงเงินตัวพ่นพิษแล้วนะแต่มันจะเป็นพ่นพิษบนหัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เก็บของให้ดูนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ เก็บของก่อนแป๊บนึงครับ เยอะเกิน โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you.